สวัสดีทุกท่านค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tantan Channel นะคะ วันนี้ป้ามีเมนูข้าวมันอาหรับ เราจะหุงกับแก๊สนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง มีน้ำมันพืชนะคะ ใส่ในกระทะรอเลยค่ะ เรามาดูส่วนผสมไปพร้อมๆกับวิธีทำเลยนะคะ ส่วนอัตราส่วนป้าจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ใส่กระเทียมกับหอมแดงซอยนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆในการเจียวนะคะ ผัดให้พอเหลืองนะคะ ไม่ต้องให้ไหม้นะคะ หอมเจียวกับกระเทียมของเราก็เหลืองพอประมาณนะคะ เราตักพัก แล้วเราตักน้ำมันนะคะ ให้เหลือนิดเดียวก็พอนะคะ น้ำมันนะคะ แล้วก็เรานำส่วนของเครื่องเทศลงไปผัดนะคะ มีก้านพลูนะคะ มีอบเชยค่ะ มีลูกกระวานเทศนะคะ แล้วก็มีโป๊ยกั๊กนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แต่ว่าต้องล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ ผัดเลยค่ะ ผัดให้พอมีกลิ่นหอมนะคะ พอเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วเราก็ไว้ข้างๆเหมือนเดิมนะคะ ก็ใส่เนยลงไปนะคะ ผัดให้เนยละลายนะคะ แล้วก็ใส่ผงยี่หร่าขาว ยี่หร่าหวาน ผงขมิ้นนะคะ หรือว่าใครจะซื้อแบบเม็ดก็ได้นะคะ มาตำหรือว่าปั่นเอาก็ได้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ผัดนะคะ ผัดส่วนผสมเข้ากันเลยค่ะ ก็เราใส่น้ำลงไปนะคะ ใส่เกลือค่ะ ใส่น้ำตาลทรายนะคะ จะใช้น้ำตาลทรายแดงหรือว่าน้ำตาลทรายขาวก็ได้นะคะ แล้วก็เปิดไฟแรงเลยค่ะ แล้วก็ใส่ไก่ลงไปนะคะ ไก่ก็ต้องล้างน้ำให้สะอาดด้วยนะคะ เราจะต้มประมาณ 15-20 นาทีนะคะ อย่าเพิ่งไปคนนะคะ รอให้เดือดก่อนแล้วก็เราค่อยคนนะคะ ก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ ป้าขออนุญาตใช้มือนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ พอผ่านไป 15-20 นาทีนะคะ เพื่อนๆก็ชิมรสชาติดูนะคะ แล้วก็เราเอาข้าวสารไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ล้างประมาณ 3 น้ำนะคะ แล้วก็จะตักส่วนของไก่นะคะ กับเราจะทำเป็น มีทั้งไก่ต้มแล้วก็ไก่ทอดนะคะ เพื่อนๆตักส่วนของไก่นะคะ นี่นะคะ ตักใส่นะคะ ตักใส่ค่ะ แล้วก็ตักส่วนของมะเขือเทศใส่ด้วยนะคะ หอมเจียวข้างบนแล้วก็ตักนะคะ แล้วก็ เอาน้ำซุปนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ส่วนของไก่เพื่อนๆกดลงหน่อยนะคะ ให้ไก่จมนะคะ ก็ใส่นมจืดลงไปนะคะ นมจืดนะคะ แล้วก็คนนิดนึงนะคะ แล้วก็ปิดฝานะคะ ใช้ไฟปานกลางในการหุงนะคะ นี่ค่ะ ไฟประมาณนี้นะคะ ข้าวของเราเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราเปิดฝาเลยนะคะ เปิดฝาทิ้งไว้นะคะ พอข้าวเริ่มเดือดแบบนี้นะคะ เราคนข้าวหนึ่งค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เดือดสักพักค่ะ พอข้าวเริ่มเดือดแบบนี้เราเอากระเทียมเจียวกับหอมเจียวเมื่อกี้ที่เราพักไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คนค่ะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ นี่นะคะ พอน้ำเหลือประมาณเท่านี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนเลยค่ะ ใช้ไฟกลางประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ข้าวสุกกันนะคะ ข้าวของเราก็สุกแล้วนะคะ เรามาเปิดดูกันนะคะ เพื่อนๆอยากรู้ว่าข้าวสุกหรือไม่สุก เพื่อนๆลองเอาช้อนหรือว่า ทัพพีนะคะ ลองดูข้างล่างนะคะ ถ้าแห้งก็แสดงว่าข้าวสุกแล้วนะคะ ป้าอยากให้เพื่อนๆลองทำเมนูนี้ดูนะคะ ใครที่ไม่เคยกินก็ลองทำดูนะคะ สูตรข้าวของป้านี้สำหรับ2ที่นะคะ เรามาทำส่วนของน้ำจิ้มก่อนนะคะ มีพริกขี้หนูสวนนะคะ แล้วก็มีกระเทียม มีมะเขือเทศนะคะ เพื่อนๆสามารถไปตำหรือว่า ปั่นก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ ความเผ็ดเพื่อนๆสามารถปรับตามชอบนะคะ ไม่ต้องตามสูตรของป้าก็ได้นะคะ ใช้ไฟอ่อนๆในการเคี่ยวนะคะ ใส่เกลือป่นค่ะ ใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะ หรือว่าน้ำตาลทรายขาวก็ได้นะคะ คนส่วนผสมให้ละลายกันนะคะ ให้น้ำตาลกับเกลือละลายนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งสักพักให้เดือดนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ พอเดือดได้สักพักเราบีบมะนาวลงไปนะคะ เพื่อนๆพยายามปรุงรสให้หวานเปรี้ยวนำนะคะ จะได้ลงตัวรสชาติกับข้าวมันของเรานะคะ แล้วก็ใส่ผักชีลงไปค่ะ ผักชีต้องล้างน้ำให้สะอาดนะคะ เรียบร้อยค่ะ ป้าจะใช้น้ำมันที่ป้าทอดไก่เมื่อคืนนะคะ เราจะทอด ส่วนของไก่ที่เราต้มเมื่อกี้นะคะ เราจะไม่ทอดนานนะคะ เพราะว่าไก่ของเราสุกแล้วนะคะ เราจะทอดพอเหลืองก็พอนะคะ น้ำมันเริ่มร้อนนะคะ ใส่ไก่ลงไปค่ะ เดี๋ยวเรามากลับด้านไก่กันนะคะ เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ ข้าวมันไก่อาหรับนะคะ มีทั้งไก่ต้ม ไก่ทอดนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มนะคะ ใครที่ไม่เคยทานนะคะ ป้าอยากให้เพื่อนๆลองทำดูนะคะ รับรองอร่อยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการทำกับข้าวนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเรานะคะ พบกับเราได้ใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ